สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานกับรีวิว ห้า นาทีนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างจะ อืม ก็ไม่น่าใหม่แล้วล่ะครับ นั่นก็คือ Renekton นั่นเอง Renekton ช่วงนี้นะครับถูกหยิบมาใช้ในการแข่งขันอยู่มากเลยนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย solo rank ไม่ค่อยได้หยิบตัวนี้เลย เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ ก็เช่นเคยครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแชมเปี้ยนหรือว่า skin เท่ๆของ Renekton นะครับ ก็สามารถเติมเงินในเกมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ บริการเติมเงิน Codashop นะครับ เว็บไซต์เติมเกมช่องทางหลักช่องทางเดียวที่เป็น partner กับ Riot Games อย่างเป็นทางการนะครับ และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เติมเกม LoL Wild Rift ทันใจชำระเงินได้หลายช่องทางต้อง Codashop ครับผมแชมเปี้ยน Renekton สำหรับใครที่เล่น LLPC มาก่อนเนี่ย ผมอยากให้ลืมมันไปทั้งหมดนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลย มันไม่ได้เก่งแบบนั้นนะ มันไม่ได้strong อย่างที่คิดทั้ง damage ทั้งการบังคับเนี่ย มันค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวสำหรับใครที่คิดจะเล่นตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู skill แล้วก็ passive ของ Renekton กันดีกว่า การโจมตีปกติหรือว่าการ skill นะครับ มันจะช่วยเพิ่มหลอดแดงๆด้านล่างนะครับทำให้ทั้ง สาม skill ของ Renekton มีเอฟเฟกต์มากขึ้น เดี๋ยวตีให้เป็นหลอดแดงก่อน นี่พอสีแดงปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นแล้ว ทุก skill ที่เรากดใช้ครั้งต่อไปนะ skill ที่หนึ่งนะครับสะบัดอาวุธของเขาสร้างความเสียหายเป็นวงกลมนะครับ พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตเล็กน้อย นี่ได้พลังชีวิตเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในดง minion อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบหลาย ๆ ตัวเลยนะ แล้วก็ตอนที่มี fury เกินครึ่งนะครับ มันก็จะสะบัดแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะ heal เพิ่มเป็น สาม เท่า ส่วน skill ที่สองนะครับ เวลากดใช้ไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ตีเป็น สอง ครั้ง เห็นไหมมันจะตีเป็น สอง ครั้ง แล้วก็จะ stun เล็กน้อย แล้วตอนมี fury นะครับ อันนี้เป็นสำคัญเลย เดี๋ยวทำแบบ fury ให้ดูก่อน พอเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ย แล้วเรากดใช้นะครับ เฮ้ยเห็นไหมอาวุธเป็นสีแดง มันจะนับเป็น สาม ครั้งนะครับ แล้วก็จะ stun นานมากๆ skill นี้เอาไว้ stun หัวพวก เอ ดี อ่ะแรงอยู่ ส่วน skill ที่สามนะครับ คือพุ่งได้สองทีนั่นเอง แต่ต้องพุ่งให้โดนก่อนนะ ครั้งแรก ถ้าพุ่งไม่โดนครั้งแรกเนี่ย มันจะพุ่งอีกทีไม่ได้ พุ่งได้สองทีครับ พุ่งไปด้านหน้า แล้วตอนที่มีเอ่อเอฟเฟกต์สีแดงเนี่ย มันก็จะมีเจาะเกราะครั้งที่สองนะ นี่ครับ ครั้งหนึ่งมันธรรมดานะ แต่ถ้าครั้งที่สองเนี่ยมันจะเป็นเจาะเกราะละ แล้วเราก็จะตีแรงขึ้น อืม ส่วน ulti ก็ง่ายๆเลยครับ คือกดแล้วเบ่งพลังนั่นเอง เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เวลายืนอยู่เฉยๆเนี่ย fury ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเอง โดยอัตโนมัติ โดยถ้าเราเข้าไปตีอะไรด้วยมันก็จะบวก เห็นไหม บวกขึ้นไปอีก เร็วขึ้นไปอีก ก็จะใช้ skill ได้แบบรัวๆ ใช้สีแดงได้แบบรัวๆ นั่นแหละครับ combo Renekton นะครับ ก็จะมี combo หลักๆแค่ combo เดียวเลยนะครับ ก็คือเราพุ่งไปก่อนอย่างนี้นะครับ ตีหนึ่งที กด skill สอง กดหนึ่ง แล้วกดสไลด์ออกมาอีกที combo นี้จะใช้ได้ทั้งเกมเลย แต่ถ้าตอนมี ulti อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกดก่อนได้นะ แล้วก็ใช้ combo
The Rift
อีกรอบหนึ่งปุ๊บ ส่วนที่เราเห็นกันบ่อยๆในการแข่งขันเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าแชมเปี้ยนตัวนี้มันเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage ตัวมันเก่งมากเลยนะในตอนที่ฝีมือทุกคนเท่ากันหมด หรือว่าสถานการณ์เกมตึงนั่นเอง เพราะว่าตัวของเขามันเล่นง่ายที่สุดแล้วมั้งกด skill สองเข้าไปแล้วก็กดแฟดตันสักตัวแล้วก็ให้เพื่อนลุมตื้บอะเออง่ายๆเลย นั่นแหละครับ มันเป็นเหตุผลที่เอามาหยิบในการแข่งขัน แต่ใน solo queue เนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะ ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเล่นยากด้วย damage ไม่พอด้วย แล้วก็ถ้าเกมมั่วๆอย่างเงี้ยมันก็ carry เกมไม่ได้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว ห้า นาทีกับแชมเปี้ยน Renekton ในเกม LoL Wild Rift ส่วนใครที่อยากชมวิธีการเล่นหรือว่า gameplay เนี่ย เดี๋ยวรอดูได้ในคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ